ครับ
ขาดแล้วว่าวผม
เอ้าขาดไปไหน
ตัดผมไม่กิน เดี๋ยวผมวิ่งไปแล็กเจอยัง ไหลยัง
เอาเลย
เอ้า
เต้วิ่งเลย โอเคครับเต้วิ่งเลยเต้ ฮะ เอาเลยเอาเลย วิ่งเลยนายวิ่งเลย
วิ่งมา
วิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลยนายวิ่งเลยวิ่งเลย ขึ้นไปแล้วนะครับขึ้นไปแล้วนะครับ นี่ครับว่าวของทีมงานสะแยนะครับผม ขึ้นไปแล้ว2ตัวครับนี่ครับไฟสีแดงเขียวแดงน้ำเงินนะครับแล้วก็ตัวเพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้นะครับผม สวยงามยามค่ำคืนครับที่นี่ก็เป็นที่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับโอ้โหว่าวเกี่ยวกันอีกแล้วครับผม นี่นะครับผม มีลำกลางของจากทีมงานไหนไม่ก็ไม่รู้ครับสีแดงๆครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศงานมิทติ้งว่าวที่จังหวัดอุบลนะครับผม สวยงามยามค่ำคืนนะครับผม โอเคครับ โอเคครับผมไปเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง YouTube ช่องเนี้ยนัดบุรีรัมย์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ว่าวก็มีกินกันแล้วนะครับผม